สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับอยู่ที่เกม Free Fire นะครับตอนนี้นะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมแล้วก็มีเลื่อนขั้นเข้ามาใหม่ด้วยครับผม ก็เรามาดูกันว่ามีอะไรมั่ง นี่ครับมี ชุดมีกระทะมีรถครับผมนี่กินรถกระบะครับมาใหม่แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาครับ ก็เป็นทางป้ายชื่อแถบชื่อนะแล้วก็นี่ครับผมชุดของผู้หญิงนะครับ ก็เป็นแบบคล้ายๆฟาโรห์อ่ะคล้ายๆแบบอียิปต์หน่อยอียิปต์หน่อยประมาณอียิปต์หน่อยนะแล้วก็มี skin ปืนครับผมตั๋ว แล้วก็คีย์บอร์ดเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีระเบิดครับผมอันนี้คล้ายๆของ เลื่อนขั้นเลยอ่ะไม่ใช่เลื่อนขั้นดิคล้ายๆของแรงอ่ะ แรงอันที่ของวะเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยดูที่ผมใช้ เห็นปะเป็นรูปนกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นจะดูดีกว่านะครับ ไหนอันนี้ผมว่าจะดูแบบเท่กว่านะครับดูกว่านะ โอเคครับแล้วก็มีอันนี้คืออะไร กล่องว่าอ๋อเป็นกล่องอันนี้คือกล่องนะครับมีลูกแก้วอันนี้คือกระเป๋านะครับเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้นะเป็นงูนะครับ เป็นงูแผ่แม่เบี้ยนะแม่แม่เบี้ย โอเคครับอันนี้ก็คือชุดของผู้ชายนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเลื่อนขั้นกันดีกว่านะครับแล้วก็มีอันนี้ครับผม นี่เลยครับผม ควีนตัวแม่ ควีนตัวแม่เข้าไปดูครับมีอะไร มันเป็นชุดอันนี้เหมือนกับอันนี้เราต้องเลือกรางวัลนะครับว่าเราจะเอาอันไหนนะเราก็เลือกรางวัลใหญ่ครับผมโอเคเอาเป็นชุดผู้หญิงแล้วกันหรือเอาเป็นไอบอลดีเอาเป็นชุดผู้หญิงแล้วกันครับแล้วก็ตกลงต้องเลือกรางวัลอันนี้ด้วยครับผม อันนี้ก็ เอาเป็นอะไรดีผมมีหมดแล้วอะ ผมมีหมดแล้วอะไม่รู้จะเอาอะไรเอาเป็นกระเป๋าก็มีแล้วเอานี่แหละ น่าจะไม่รู้ว่ามียังนะโอเคครับตกลงไปเลยครับเอาการเชื่อมต่อผิดพลาด มันเป็นอะไร ไหนขอรีก่อน ได้ไหม โอเคครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มที่9เพชรนะครับเริ่มที่9เพชรนะตอนนี้เพชรผมยังไม่มีเดี๋ยวรอก่อน โอเคครับแล้วก็นี่ครับผม มาถึงศุกร์ครับผมก็เพียงแค่เข้ามาเล่นนะครับให้ครบตามกำหนดเวลานะครับ30นาทีก็จะได้กล่องแล้วก็อันนี้ก็วันนี้วันศุกร์ป่ะก็จะเป็นอันนี้นะแล้วก็วันก่อนๆนี่ก็จะเป็นแบบสกาเป็นอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มาร์ทนะครับฟาร์มาร์ทลายฟ้าเนี่ย โอเคครับก็ถ้าเล่นครบ3ชั่วโมงก็จะได้เป็นครบอะ10กล่องอะเอาไปลุ้นฟรีๆกันได้อะ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้สกาถาวรนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเลย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออัพเพชรก่อน เอาว่ะ ได้เพชรแล้วด้วย โอเคครับ เราได้เพชรแล้วเรามาเลื่อนขั้นครับผม อย่างแรกเลยคือเลื่อนขั้นนะครับ นี่ครับผม เลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อย เอา 1,000 เพชรปะ เอาแค่นี้พอครับผม แล้วเราค่อยไล่เล่นนะ โอเคครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอรับก่อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เล่นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมไอ้ควีนตัวแม่นะ ควีนตัวแม่ครับผม เริ่มที่9เพชร 9เพชรขออะไร แต่ว่าชุดผมก็มีแล้วอะ ไอตัวละครผมก็มีแล้วอะ ไม่ค่อยอยากได้ตัวละครเลย โอเคครับ ขออีกรอบนึงครับ เผื่อได้ของดี โอ้โห อีกรอบได้ไหม เผื่อได้ของดี อันนี้ก็คือคุ้มอยู่นะ ยังคุ้มอยู่นะตอนนี้ ยังคุ้มอยู่ โอ้โห คุ้มปะ ก็แค่ถ้ารอบนี้ก็คือจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะ ถ้ารอบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไว้เก็บกิจกรรมหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทะลุจุดเดือดนะครับ ก็เข้าไปเล่นในเกมนะครับ แล้วก็คิวให้ครบตามกำหนดนะครับ ภายใน1เกมนะ ก็1เกมก็คิวให้ได้ตามที่เขากำหนดอ่ะ ก็2 คนใน1เกม6คิว 2คิวแล้วก็ยี่ แล้วก็อันท้ายนี่โคตรยาก โคตรยาก ผมบอกเลย นักแข่งโปรลีกก็ผมว่าเก็บไม่ได้อะ จริงๆ นักแข่งโปรลีกก็ไม่น่าจะเก็บได้นะ เดี๋ยวขอดูด่านก่อน ว่าด่านไหนเก็บได้ ไม่มี ผมว่าไม่น่าจะมีด่านไหนเก็บได้หรอก จริงๆ โหมดทั่วไปเนี่ยเก็บยากมากเลยนะ โหมดทั่วไปเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ใครอยากได้ก็เข้าไปเล่นนะครับ ให้คิวให้ครบตามกำหนดครับผมภายใน1เกมนะครับ ผมเอาแค่ 12 คิวก็พอแล้วใน1เกมเนี่ย แค่นี้ก็ยากแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน